ไอ้ไอ้รถกูไหน เดี๋ยวเดี๋ยวคนตีกูจอดตรงนี้
ผมไม่ได้เอาไปผมจะขับไม่เป็นเลย
ไม่อยู่ๆมึง อยู่ๆมึงมึงมาถ่ายเลยเอาดิเดี๋ยวคนตีรถกูอยู่ไหนเหี้ยวันวันนั้นก็มาด้วยกันอยู่
จุดหกห้องจุดหกห้อง
โอ้ย
อย่าไม่เอาเรื่องเล่นพอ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 
เออใจเย็น
เอาเอาเอาแล้วกูคืนมากูจะกลับแล้วกูจะไม่มาแล้วไอ้เหี้ย
รอรอพี่ปา
เออ
เอ้ยเปียก โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับเพราะผมเปียก SoYed นะครับผมโซเยอร์ใต้ตีนแล้วก็สวยมากใต้ตีนนะครับ
เนี่ยมันพูดอย่างเงี้ยมันน่าโดนกูต่อยครับจริงเนี่ยมันพูดไม่ถูกจาเลย
พูดความจริงไง
มึงมาอยู่บ้านโซเยอร์แท้ๆมึงยังมาแบบทำตัวแบบเหมือนจะแบบตัวเองแบบใหญ่กว่าโซเยอร์
อันนี้บ้านกูนะบ้านโซเยอร์
ไม่บ้านหยกพูดแรงเกิน
อันนี้บ้าน
เออ
เออ
เอาเถอะเอาเถอะถ้าจะลงกันอย่างนี้
ก็โอเคครับวันนี้ผมจะมาทำคลิปแกล้งพี่ปาล์มนะครับ เอ็น ที แล้วก็แค่คนเดียวอ่ะเนี่ยรู้ว่าจะแกล้งอะไร จะแกล้งเอารถไปซ่อนนะครับรถซีวิกนะครับคันนี้ดูนี่คนคนขับรถผมก็คนนี้นะครับ
อะไรใครขับมึงก็ขับไปดิ
ผมขับไม่เป็น
มึงขับไปไหมล่ะมึงขับไปไหมเออพี่อยู่พวกผมแล้วมันด่าผมเมื่อกี้ไม่ต้องไม่ต้องขับเลยแล้วมันเดินกลับ
ขับไม่เป็น ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูครับขอดูพี่ปาล์ม
มึงไม่แกล้งอะไรมัน
พี่ปามันอยู่ชั้นสองมันนอนอยู่อย่างงู
ใช่เหรอ
มึงจะมึงมึงกระโดดมึงจะเห็นไหมล่ะมึงอยู่ชั้นสองมันนอนอยู่อีกควายมึงตึงอยู่
โอเคครับโอเคครับก็คนนี้จะเป็นคนร่วมมือกับผมด้วยนะครับ
เออ
ถ้าโดนก็ต้องโดนด้วยกัน
ไม่ไหมอ่ะ
มันเตะเหรอ
ฮะ
มึงไม่กลัวมันเตะเหรอ
ไม่กลัว
มันเตะแรงนะมึงเนาะ
ได้หมดอ่ะได้หมดอ่ะ
เออได้แล้วมึงจะไปซ่อนไหน
ก็จะไปซ่อนไกลๆอ่ะ ถ้าเขาเดินหาก็หาไม่เจอตรงนี้แต่แต่จะดูว่าเขาจะทำอะไรอะไรผมหรือเปล่าจะจะต่อยหรือว่าจะอะไรหรือเปล่าจะแบบโหอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวจะแต่ เอาดิ
ก็สองคนนะครับที่เป็นร่วมมือกับผม
ก็ได้
อย่าอย่านี่นะ
เดี๋ยวกูช่วยตอแหลเอาดิ
เอาดิก็โอเคครับขนาดนี้นะครับเขาก็นอนอยู่ข้างบนครับผมจะกำลังจะรถไปซ่อนนะครับ
คือฟังนะคือเดี๋ยวจะไปกันสามคนแล้วผมอ่ะจะรอตรงเนี้ยจะไม่พยายามจะไม่ให้ปาล์มลงมาจะไปอยู่กับไอ้ปาล์มข้างบนนะครับเดี๋ยวให้ดูลาดราวให้เพราะถ้าถ้าสมมติอ่ะไปปุ๊บแล้วก็แบบมึงเดินมามันน่าสงสัยไงว่ามึงเดินไปไหนกันอะไรเงี้ย
อืม ถ้าถ้าเขาถามกูว่ากูไปไหนก็บอกว่าไปกินข้าวกับพี่ตีข้างนอกนะ
กูจะบอกว่าอยู่บ้านมึงบ้านนู้นเพราะว่าถ้าสมมติบอกว่าไปกินข้าวข้างนอกมันรู้ว่ามันมึงแกล้งมันแน่พูดแค่นั้นแหละไอ้ปาล์มนี่ยิ่งฉลาดอยู่ด้วย
เออ เออ
หัวหมอไอ้เหี้ยเนี่ยเหลี่ยม
หัวเหลี่ยม
จริง
หน้าตบด้วย
ใช่ไม่รู้มันได้ยินหรือเปล่าอยู่ข้างบน
ไม่ได้ยินหรอกมั้ง
โอเคนะครับเริ่มแผนการไปดิไปกับพี่ตีสองคน
ไปไปเลยไปละ
พี่ตีไม่รู้ว่าเดินมนแล้วไอ้เหี้ยนาแดงต่างเลย
รบกวนหน่อยละกันพี่ตี ก็ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการเอารถไปซ่อนไปที่เรียบร้อยนะครับก็นะครับคนขับรถผมไปซ่อนที่ไหนพี่ไปซ่อนที่ไหน
มีไกลเองแต่แต่มันมองไม่เห็นหรอกมันมองไม่เห็น
ใกล้ๆ
มันโง่
เออ
ซ้ายขวาเนี่ยคือถ้าสมมติมันไม่ไปไกลๆมันก็มองไม่เห็นหรอกเพราะมันอยู่
ใครก็จะเดินไปดูไอ้เหี้ยโคตรไกล
เออ
เออจริงมึงก็ประสบจริง
แล้วต้องบอกพี่ตีก่อนว่าถ้าสมมติถ้าสมมติรถหายก็แบบทำไปไม่รู้เรื่องแบบเพิ่งตื่นอะ
อืม
อะไรเงี้ย แล้วก็
ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปตามมัน
เออไปบอกมัน
บอกบอกว่าตาแกล้งตอนไหน
บอกว่าพี่คิงแกบอกว่าพี่คิงแบบว่าชวนไปกินข้าวเขารอข้างนอก
เออ เขาเขารออยู่เทอร์มินอลแล้วพี่
เพราะว่ามันไม่เห็นรถพี่คิงเพราะว่าพี่คิงอะจอดรถไว้
ก็ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมพี่ปาล์มพี่ตีพี่เจมส์ไอซ์มาบ้านพี่คิงนะครับก็เขามาเที่ยวกันนะครับมาเที่ยวมาหาครับมาคุยอะไรด้วยด้วยนะครับก็เลยมาพักบ้านนี้ก็โอเคผมพาไปขึ้นข้างบนไป
พี่ไอ้ปาล์มล่าสุดที่พี่เห็นนะไอ้ปาล์มอยู่ห้องไหน
พี่ปาล์ม
ตรงนี้มั้ง
ไอ้ปาล์ม
วันนี้เรามาอยู่ในเว็บโอโซนเกมนะครับก็ถ้าใครอยากเล่นลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมเกมที่เราจะเล่นในวันนี้นะครับคือเกมรูเล็ตเพชร Free Fire นะครับผมมาทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มสุ่มกันเลยนะครับโอ้โหทุกคนมีโทรศัพท์กันด้วยนะครับมีเพชร Free Fire ด้วยนะครับผมแทบจะไม่มีของเกินเลยนะครับโทรศัพท์โทรศัพท์ไอโฟนขอได้นะครับขอได้จะได้อะไรจะได้อะไร โอ้โหสามพันสามร้อยหกสิบเอ็ดเพชรนะครับผมแล้วจากนั้นครับเราเข้าไปที่ถอนบัตรแล้วก็แลกเพชร Free Fire นะครับพอเราเข้ามาครับมันจะมีให้เลือกสามแบบนะครับถ้าใครอยากเล่นนะครับก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม
ไอ้ปาล์มพี่กิงจะไปกินข้าวปะ
ห้องคนเลอะอ่ะดูดิเหม็นว่ะ
โอ้โห
โอ้บ่นมากว่ะโอ้
พี่กิงจะไปกินข้าว
รองเท้าใครวะ
เอาเลยพี่ ปาล์ม
รองเท้าใครวะ
ตาม
รองเท้าเออ
กู เฮ้ยโอ้โอ้ย ห้าหมื่นนะน่ะโอ้ยโอ้ยดูดิโอ้
ขนมใครวะ ขนมใครวะ
ไอเปียก
ขนมใครวะ
ห้องคนเลอะทำไมห้องเหม็นจังวะ
ไม่เป็นไรหรอกไม่มีใครเล่นมุกกับกูเลย
ทำไมห้องเหม็นจังวะ
แล้วมึงทำงี้ได้ไงอ่ะ
ไงเออ
ผมทำเล่นๆพี่บา
ไอ้ปาล์มดูดิ
เออ
ไม่กินข้าวกันพี่คิงรอข้างนอกแล้ว
มันโยนรองเท้าผมอ่ะ
เออยอมทำกันดิ
เออ
ไปไปสักกี่โมงอะ
เออ
มึงมีกระลาเททรงเทสาบ้างดิเอาดู
เอาดิเออ
เอาดูเอาดูตั้ง
พี่ปาไปกินข้าวกัน
เออมึงอะไรกันหนาวะ
เร็วแต่ทุกคนเลย
แล้วถ่ายคลิปอะไร
ไม่รู้ว่ากูหิวข้าวด้วยไปกินข้าวกัน
ฮะ ใครบอกไงก่อนพี่จะกลับไงเพราะว่าพี่คิงบอกให้ผมถ่ายคลิปก่อนพี่ก่อนกลับกิน
เอาเฮ้ย
กินด้วยกันกินด้วยกัน
ข้าวด้วย เฮ้ย
ไม่
เฮ้ย
เดี๋ยวไปกินข้าวแล้ว
ต่อ
ค่อยกินมาไว้ก่อน
เดี๋ยวป้อนน้องก่อน
ไปกินข้าวกัน
ปามาไปกินข้าวกัน
เร็ว
พี่กินเรียกพี่กินเรียกเจมส์นี่สาระ
กินข้าวกินข้าว
เดี๋ยวพี่กินด่า
เร็วเอาคนไม่ต้องกินแล้วเดี๋ยวเป็นไข้พี่ปามาเร็วพี่ตีเอ็มพี่เจมส์ไป ปามา กินข้าวเร็วเพื่อน
ฮะ
เดี๋ยว เออกินข้าวเร็วพี่ปาพี่ปาเร็ว
กินก่อนเลยนะ
เดี๋ยวเสื้อผ้าให้หน่อยเดี๋ยวเสื้อผ้าในรถหน่อยเดี๋ยวอาบน้ำ
พี่เอาอะไรเดี๋ยวจะซื้อมาฝาก
ไม่เกี่ยว
เดี๋ยวเสื้อผ้าในรถให้หน่อย
เออไปเอาข้างล่างไปเร็ว
เนี่ยทำคลิปนี่แหละทำคลิปอำลาอ่ะ
เออไป
เปียกเอาซื้อนี่ไหมพี่ของแพงๆอ่ะเอาแพงๆนะ
เอาอะไรกุชชี่
ถูกถูกถูกกินไม่เป็น
อ๋อ กินก็กินของเส้นไปแล้วกันของแพง ไปเอาไปเร็วไป
ไปไป
อยากไปเนี่ยเซเว่นที่ใหญ่ที่สุดในพัทยา
ไม่มีอ่ะ
เอ้า
มีเหรอ
ไหนไหน มีมี
เออเดี๋ยวพาไปไป
ไปหน่อยพาไปหน่อย
ไป
เดี๋ยวเสื้อผ้าเสื้อผ้าก่อนนะลูก
ไปเราจะบ้านเรา
คุณก็ไปเอาเสื้อผ้าให้กูดี
เออไปไอ้เจ้าอาบน้ำยังเนี่ย
อาบแล้ว
พี่ปามา
เอ้า กูว่ารถมึงจอดไหน
รถกูจอดรถกูอยู่ไหน
รถมึงจอดไหนล่ะ
แล้วพี่จอดไหน
จอดตรงนี้
ใช่เหรอ
เอาแล้วรถกูอยู่ไหนเร็วจะเอาชุด
ทำไมไม่เห็นอ่ะ
พี่จอดตรงไหนของสาระ
จอดตรงนี้จอดนี้สาระสาระอย่าคุณตีแล้วถ่ายอะไร
พี่ไม่ได้จอดตรงนี้เหรอ
ถ่ายอำตอนแรกกูจะถ่ายอำลาไอ้เปียกจะถ่ายคลิปลง
เออถ่ายอำลาถ่ายวอล์ก
อย่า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 คนตีน้อยดีรถกูจอดตรงนี้
ช่องมัน ไอ้เปียกจะถ่ายคลิปอำลา
เร็วมึงจะ
เออ
ลงช่องมึง
ไปไหมเนี่ยกูถาม
ไปกินข้าวพาพี่ไปกินข้าวด้วย
ก็นี่ไงกูงง
กูถามรถกูอยู่ไหน
เอ้ารถมึงล่ะ แล้วจะไปไงพี่กิงเขารออยู่ทอมมิโน่แล้ว
อืม Terminal Terminal
ถามรถกูอยู่ไหน
กูจะรู้ไหมปาล์ม
พี่ไอ้นี่
แล้วพี่ถ่ายอะไร
ถ่ายวอล์ก
ตอนแรกเขาจะถ่ายอำลา
อืม
ถ่าย
มามา
ถ่าย
อำลา
มามามา
อำลา
เฉย
ไอ้ไอ้รถกูอยู่ไหน
รถหายไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวอย่าคนตีกูจอดตรงนี้
ผมไม่ได้เอาไปผมจะขับไม่เป็นเลย
อยู่ๆมึง อยู่ๆมึงมึงมาถ่ายเลย
ผมถ่ายเฉยถ่ายแบบ
กูว่าไม่ใช่ละกูว่าไม่ใช่ละ
เอาพี่จอดพี่คิดดีๆพี่จอดไว้ไหน
จอดตรงนี้
เออก็จอดตรงนี้นี่
จอดตรงนี้แล้วมาจอดตรงนี้ได้ไงแล้วคันนี้เขาจะมาจอดได้ไง
เมื่อเช้าเมื่อเช้ายังอยู่อยู่เลยตอนที่หนูมาเอาเสื้อผ้าเมื่อเช้ายังอยู่อยู่เลย
ไม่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 กูไม่ใช่ละ
เอาดิแล้วมันอยู่ไหนอ่ะ
ไอ้เปียเอาดีเปียไม่ไม่ตลก
พี่คิดพี่คิดดีๆก่อนพี่ไว้ไหน
กูจอดไปตรงนั้น
ขอสาระขอลงตรงผม
สาระสาระอย่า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 คนตีน ไอ้เต้
พี่พี่เปียกตอนพี่เดินมาไม่เห็นเหรอ
ถามถามตีดิ เหี้ยรถอยู่ไหนเอาดีๆเอาดีๆไม่ตลก
ผมไม่ได้เอาไป
ไม่ต้องถ่ายไม่ต้องถ่ายเอาดีมันก็ช่วยกูหาก่อนดิมันก็ปิดก่อนดิแล้วมึงจะมาถ่ายเพื่อ
หาที่ไหนมันก็ไปหาข้างนอก
ไอ้เต้
หาพี่ตีก่อนดิ
รถหาย เหี้ย แม่งนี่
พี่ปาเรียกก่อนพี่ปาเรียนก่อน
เหี้ยดิ ไอ้เต้ มึงเห็นรถไหม
กูก็นอนอยู่กูจะเห็นได้ไง
รถหาย ไอ้เหี้ย กูจะกลับบ้านยังไงกูจะกลับวันนี้
มึงก็ถามคนรู้ดิใคร
ระวังกุญแจกุญแจอยู่ไหนกุญแจ
อะ
กุญแจรถ
กุญแจ
นี่ไงเจอก็อยู่นะ
นี่กุญแจอยู่นี่
ไอ้เหี้ยกูว่าไม่ใช่แหละกุญแจเนี่ยกูถามมันจะหายไปไหนพี่เลิกถ่ายเดี๋ยวกูว่าไม่ใช่หรอก
รถมัน รถมันก็มีล้อนะมันขี่ไปเอง
อืมล็อกรถก็ล็อก
กูไม่ใช่
ไปเทอร์มินอลนี่
ก็ได้ขี่ไปไหนได้
เปียเป็นแล้วมึงถ่ายอะไรกูถามจริงๆ
ตอนแรกเขาจะถ่ายคลิปอำลามึงก็เห็นแล้วว่าเขามาเขาจะพาไปชวนไปกินข้าวแล้วกูจะรู้ไหมว่ารถจะ
เออ
อย่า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 
หาย
มันหายจริงๆอ่ะเนี่ย
กวนตีน ถ่ายจริงกุญแจเอากูถามกุญแจนี่รถไปไหน
กุญแจอยู่นี่กูตั้งนานแล้วกุญแจอยู่กูตั้งนานแล้ว
เดี๋ยวกูถามมึงอยู่ไหนรถ
ผมไม่รู้
แล้วมึงถ่ายอะไร
ก็ที่แรกจะถ่ายถ่ายพาไปกินข้าวแบบถ่ายแบบอำลาแบบพี่มา
ถ่ายเพื่อ โอ้กูไม่ใช่หรอกไอ้เหี้ย
พัทยาทั้งทีก็จะพากลับอะไรอย่างเงี้ยไง
โอ้กูกลับเองได้มึงไม่ต้องจำเป็นต้องถ่ายหรอกเอาดีอย่ากวนตีแล้วกูอยู่ไหนเหี้ยวันวันนั้นก็มาด้วยกันอยู่
ดูแถวพ่อมึงแถวพ่อมึง
โหย
อย่าทะลึ่งไอ้สัตว์อย่าทะลึ่ง
เดี๋ยวจะเอาเฮ้ย
เอารถ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยพี่ปาล์มใจเย็นพี่ปาล์ม
ใจเย็น
พี่ว่า
เหี้ยพี่ปาล์ม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอ้ใจเย็น
โอ้โหพี่ตีอะไรกัน
ใจเย็น
เหี้ยมึงดูมันเล่นมันกวนตีนนะ
พี่ปานใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
ไม่เอาไม่เอาเลิกเล่นพอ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 
เออใจเย็น
เอาเอาเอาแล้วกูคืนมากูจะกลับแล้วกูจะไม่มาแล้วไอ้เหี้ย
เออ
พี่ปาล์ม
เออ
เฮ้ยเปีย
เก็บมา
พี่ปาล์มอุ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เบ้
พี่ปาล์ม
เอาใจเย็นดิจะเจ็บตีนกู
เฮ้ยอย่าทำ
เอาเอาดีๆเปียกไอ้เหี้ยกูไม่ตลกไอ้เหี้ยกูจะไม่มาแล้วเว้ยกูบอกเลยไอ้เหี้ย
ใจเย็นๆกันค่อยๆคุยกัน
รถกูอยู่ไหนโยกกูจะกลับแล้ว
กูไม่รู้กูนั่งงงนี่
ผมผมเฉลยเลยนะผมทำคลิปแกล้งพี่
มึงแล้วมึงมากวนตีนกูเพื่ออะไรกูถามดิ
ก็แกล้งพี่ไงก็พี่ว่าพี่จะเป็นคนยังไงไง
ไอ้เสื้อผ้ามาไอ้เหี้ยกูจะกลับแล้วไอ้สัตว์ไอ้เจมมากลับ
เป็นไงล่ะเรื่องเรื่องเรื่องเล่นกันโอ้โห
มึงก็เปียก
เรื่องเรื่อง
โอ้
หัวกับแผนนี้เป็นไงอ่ะ
โดนด่าแล้วก็โดนกระทืบฟรี
ยังโดนกระทืบฟรี
เบื่อไหมเนี่ย
ปิดคลิปเลยไอ้เหี้ย
รู้แล้วกูรู้แล้วเป็นไรเป็นไร
ปะ
เฮ้ยจะเอากี่คนเหรอ
มันจะน่าจะกลัวไปกี่คน
เออ
มึงเล่นเกินไปเดี๋ยว
แล้วนะ
เหี้ยมองไงวะ
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ปาล์มพี่ปาล์ม
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยเฮ้ย
ห้ามดิห้าม
เฮ้ย
ก็โอเคครับคลิปนี้ผมก็ทำคลิปแกล้งเฉยๆครับลองใจ
มึงไงแต่มึงเล่นแรงไปเล่นเกินไอ้เหี้ยแล้วเขาจะกลับบ้านยังไง
แล้วเขารีบด้วยไอ้เหี้ย
ยังมายิ้มอีกแล้วก็มาหลอกว่าพี่กิงไปรออยู่นู่น
มึงขอโทษไอ้ปาล์มเลยขอโทษดีๆเลยไปขอโทษดี
เวลามีเงินเป็นกอง
แล้วขอโทษนะครับพี่ก็โอเคครับผมแค่ทำคลิปลองใจแกล้งเฉยๆครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าดราม่ากันด้วยนะครับทำเล่นๆครับผมไปแล้วบ๊ายบาย
น้องดิวอ่ะน้องดิวอ่ะ